เป็นหยัง
คนคือหลายแท้
โอ้ยงานฟรี แต่ลองเอาสังกะสีมาล้อมเก็บไว้บางทีมีคนพ่อเคืองเนี่ย
แม่นบอก
เฮ้ยหมูจากกุมภาวะบ่อีปอบ
แม่ยังกุมภาวะนี่หลายติ
ที่มักมวน
มาสุปีพี่น้องก็หลายสุปี
แต่มาสุปีก็หลายสุปีตัว เดินบักใหญ่บักเออ
เออ
เอ้ย
บ่ได้แม่นฟรีเลยตรง
เป็นหยัง
ข้าเจ้ามีบาทอยู่นะอันวัดประตูโค้งนั่น
ปากกันไปอย่างมู่นึงปีนหัวเขาเนาะ
ปักดอกไม้
ทุกสิปีนเขา
รอบเมืองเสลียวแต่ว่ากูบ่เงินอย่างเดียวนี่
มือเนี่ย
กูเงินซุมาปูสารไปตะไบสองพุ่นไป
มีอยู่บ่
มีเลยกูเบิ่งคักเบิ่งแดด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 ก็ยังมาคุ้มปูอยู่
โอ้ยปูตะเทียง
แต่จ้างมาห้างเขาที่ตั้งหันหน้าไปทางไหนละบุญปูซาไส้ใหญ่อย่าง ไม่ใช่หนึ่งหมุนไปปูหอใต้ท้องรถ10 ล้อก็ยัง ว่าไม่ใช่จะสิหมุนเขาไปยังแดดก็แล้วรถเหยียบข้อเจ้าเดี๋ยวกูวางสิ
ออกมาบ่ล่ะ
บ่ออกจะมาได้โทกข่าวออกมา
เปิ้นดีอกดีใจโดนๆเที่ยวหมอลำใจเกินร้อยสิว่าลำทางนี้คันว่ามาปูสาดมันจะได้นั่งหนามันจะได้เห็นหมอลำชัดเนี่ยอีแม่นั่งข้างหน้าเห็นหมอลำชัดกระดอ
แม่นตัวมึงคืนว่าซุ่มนางอยู่ทางหน้าเสียนหมอลำสัตว์อยู่ตี
เอาไปอย่างก็วางสัตว์
มึงเห็นว่าแหงนข้อเทแลอยู่ เห็นแตะป่ายใจเกินร้อยซุ่มนางอยู่ทางหน้าเพื่อเสาจินยากระจายเส้นบ่ได้นี่
เป็นอย่างละตัว
ปวดเอ็นข้อดิ
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
แต่ว่าก็บ่เป็นตาดีใจหรอกซุ่มนั่งข้างในนั่นซุ่มข้างนอกนั่นดีแล้ว
เป็นหยัง
ซุ่มข้างในปวดขี่เพราะตายแล้วออกบ่ได้ก็มี
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว อุ้ยสมนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
เอาฝากคุณไปทัว
สิว่าได้ไล่ตลกน้องซะบ่
ขอเสียงคนบ่ทันในเงินดิจิตอลนะจ้า เอาคือสัวแท้ เขาได้เบิดเงินเขาได้เบิดบาทเบิดเงินแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
พระเจ้าก็มาเฮ็ดเอา ไม่โหดติ ไม่หนึ่งแปดคนได้เบิดตั้งแปดคนเลยเฮียนเดียวด้วยในพริบตาเลย80,000สำหรับกูนี่บ่ได้น้ำมูเสียใจบักคักเลยล่ะตรง
เป็นหยังคือบ่ได้
บ่ได้ละกูสแกนหน้าบ่ผ่าน
มันบอกว่าจังไดก็แอบ
มันว่าหน้ากูว่าจูนกับระบบ บ่ได้เลยแม่
เอาพี่น้องกันสิเป็นคือกันนะมันมึง
แต่ว่าบ่ต้องเสียใจดอกพี่น้องซุ่มมาท่านใดนั่นซุ่มใดก่อนเขาใส่เงินเบิดแล้ว อีหลี
เราไปใส่อหย่าง
เอาไปใส่หนีค่าเลขตัว
อันว่าแม่นดอกพี่น้องไทยกุมภาวะเขาเจ้าบ่ค่อยเล่นเลขบ่ค่อยใส่หนีค่าเลขดอกเขาเจ้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาไปซื้อปุ๋ยติตรง
เล่นไพ่แข้งไปยัง วัดมือวัดเว้น
ว่าสั่งยังกับสิตาละ5 บาทก็ว่าดูเนาะ ตาละ20พุ่นเอ็ดพร้อมตัวละ5 คือขี้ปานยัง
มึงจักว่า
ไม่
พี่น้องมาหลายๆเนี่ยเขาจะมาเบิ่งหยัง
เอาก็มาเบิ่งเขาหมดตัวเนาะ
โน่โน่บ่แมนเขาจะมาถามเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอย
ไม่อยาก แมนบ่ล่ะใส่ละน้องเพชรกับน้องเฟรมครับน้องเพชรน้องพลอยอยู่ใส่ขอเสียงแน่จ้า
งานเสียกูว่าบัดเนี่ย
ใส่ละน้องเพชรกับน้องพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
นี่ฮะมึงกับกูว่าแม่น้องเพชรน้องพลอย
เป็นหยัง เป็นหยัง
น้องปอบก็น้องเป็ด อีชุดเขียวๆน่ะน้องเป้า อีชุดแดงๆนี่สิแม่นกระสือก็ได้พวก
จักรยาน
มึงจะไปยืนอยู่แม่ผู้เดียวแล้วโต
ตา
กูย่านเจ้าของ
หน้ากลัวมันลิงกูเพราะว่าหยุ่มมาใหม่
นี่จะวิ่งเข่านี่หา
โอ้ยแต่เพื่อต้องออกสิท่วงเนาะ
หาว่าสันว่ามันผ่านรถไถเหยียบมาก มันผู้ให้เขาเจอบึง
โอ้ยสะพ่อกูบ่ได้ดิจิตอลนะมึง
แต่ว่ากูคือเงินแต่ละตัว
เงินหยัง
ก็ออกมาโศกันโดนเติมแล้วผมมีผู้ใดรู้เงินไม่เขาจะคนเลยเนี่ย
มึงได้ยินกูบอกใส่โกนหูงไว้อีปอบ
ไม่หยัง
กุมเพราะว่า
ไม่หยัง
ที่ที่มักมวน เฮ้ย เป็นยังไงมาพ่อหน้าพ่อตาถามข้าวถามข้าวกันสักคนอยู่ดีสบายบ่
ก็อยู่ดีสำบายขายของเลยเดี๋ยวนี้ ขั้นสมผักขายใส่ตลาดสดเนี่ยกลุ่มพ่อบ้านนี่ขายดี ดีมือละ4 ถุง5 ถุงสั่งให้ละ5 ถุงก็มี
มาแล้ว
คนนั้นเด็ก
เห็นบ่แต่บ่หากับบ่มาเลย เออนั่นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ป้าเจ้าคืองามกว่ามูเถอะแม่
นั่น
บอก พี่น้องนั่งตาเหลี่ยมมองๆอยู่นี่บ่หูจักความจำเจ้าได้นอ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ท่านจมพักไปขาย
เออ
ขายดีเป็นตะไนตรง
เออ
กูขันมาจูมันกินหรือไม่ได้กินวะ
เอาว่าอาทิตย์ว่าหันมาขันมาสู่ตัวกินมันแสบอยู่เด้
แซ่บว่ะแซ่บก็ไม่ได้กินอีกดอกเดียวนี่
เป็นหยัง
กูปวดตีน มันขันหูไหล
อีผียำนามึงจะเพราะมันนัวหายนัวขาด มาแล้วตกบนหน้าดาง
มาแล้วเกี่ยว30 โอ้ 90 ล้าน แต่ตอนถือเลขไม่เขาบอกจักกูแน่เนาะ เขาบอกจักตอนเงินหมด เจ้าไปตัดอ้อยรับจ้างละไปมือนี่ เออเอาโอเคตามนั้น
อืม
ขายของแต่ว่าเปิดธุรกิจขายของก็ขายบ่ดีโต้ง
เออ
ไปหาอีแม่ในโต้งแล้วไปทำมีเงินก็มีอ๋ออยู่
จ้า ขอบคุณค่ะ คุณนายมันพ่อคุณนายอรดีอยู่ใส่มาหาคุณแม่ด่วนค่ะ คุณนายไก่อยู่ใส่ออกมาหาคุณแม่ด่วนแล้วค่ะเด้อ
คุณนายไก่บ่เห็นเห็นแต่คุณนายอ๋ออยู่นี่ครับ
เออ
ขายของ ขายบ่ดี บ่ดีมันเป็นน้ำเศรษฐกิจหรือว่าลูกค้าบ่มีเงินซื้อก็ได้บูแค่นี้มาขายให้หมู่ให้พวกนี่นะซื้อซอยได้เด้อเบือง
เออกูเหมาอย่างเดียวกูเหมาหมด
โอเคเด้อ
เออ
เหมา
เออ
ไม่ยากหรอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันน่ะนะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เอ้ยกลุ่มเพราะว่าเงินหลายอยู่เด้อตรง ขอบคุณค่ะแม่ จ้า
ผู้ใดเสียเงินใหม่ตลกเอามาให้ช่วงนี้แล้วค่ะ
เป็นหยังล่ะ
พากันล่างเอามาให้ช่วงนี้เลย
เป็นหยัง
เรื่องน้อยบอยสิริชัยออกมาตัวข่อยเก่งแล้ว ที่ถ่ายแต่ลูกบอยเพิ่นอยู่หัน มันก็ยากดอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันหมู่พวกค้าขายยังก็ต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกัน
โอ้ยมึงไม่ได้ซื้อดอกอีบึงเสียเมาแล้ว
เออเอาแน่ตีแต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายอย่าง
เออ ขายโล่งศพ
กูเศร้าเหมาแล้ว
เอามันมีโปรโมชั่นเนี่ยบึง
เพราะฉันเนี่ยไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
กูเอาอันแถม
ซื้อได้ที่ขันโต
ก็ยากหรอกเออที่ซื้ออยู่อีกจัก40-50 ปีซะก่อน
คือโดนแท้
ว่าถ้าได้อยากตายแหม ช่วงนี้ก็ใส่ยาที่โกโหที่กลางไปซะก่อน
สร้างว่าไปทั่วมึงเดสบายดีบ่
ก็อยู่ดีสบายอยู่เด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยากน้ำหลานแม่เฮ้ย
ใช่หลาน
นี่เด้
เอาลูกไป
ลูกไส้
เอาบ่
เนี่ยมันป่าไปเอาผัวไม่ก็เลยมาถีบลูกแม่กูเลี้ยง
โอ้
กูได้ยินแต่ไทยกลุ่มภาวะเขาจะบอกกันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก แม่นี่หลีเมียนความเพิ่นมาถึงเจ้าของ
เอาหลานมันคือเป็นตาสร้างแท้มันซื้อมาจากไหนล่ะ
นี่ว่าบอกบอย
โอ้ ก็มาถึงถาดก็ซื้อนี่แต่เนาะ ใจไม่กูหยอกหลานมึงเลย
ยอมตัวว่าเป็นตะมวน
มันหนาบิดหนาเบี้ยวอยู่แต่เฮ้ย บอยเอ้ยบอย กูเบิกกันกับอะไรปากคาจิตพ่อมึง
เอาอีนี่แม่เนาะ
ไม่อันนั้นเป็นตาสร้างเห็ด
กูหยอกนั่นแน่
เอาไปกันไปหยอก
ว่าขันกูสิไปเอาเงินมาให้มือกวางพะนะ หยอกแน่
หยอกตัวไม่หยอก
ป้า มันเป็นตาโลโลของท่าน มันเป็นสีตานั่นจี บอยไอ้บอยปักแห้งแก้ใส่มือ กูขอเป็นบุตรบุญธรรมกับพ่อได้
ว้าย เป็นบ้าอี เดี๋ยวพวกหนากูเป็นพ่อเผาเหรอที่ว่าเป็นบุตรบุญธรรมอย่างย่ำนี่
เนี่ย
เฮ้ยซุ่มนี่หยอกหลานก็ว่าเป็น วิธีการหยอกหลานมันต้องหยอกให้มันตื่นมันทวง
เออหยอก
มึงบ่เคยมีหลานมันบ่
บอกบ่เคยมีหลานนักเรียน
เอาเบิ่งกูจะหยอกให้เบิ่งมานี่
เอาหยอกอีพนักงานธกส
เน็ตมันบ่ดีบ่
กูจักล้านบ่
มันหมุนอยู่เนี่ย โอนโอนเงินให้เขากินเหล้าเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง ตั้งใจเบิ่ง
เอากูตั้งแล้ว
หากินของกูตื่นเบิด
มาเลยมาเลย
เอ้ย บอยไอ้บอย นี่มันเงียบมากนะแค่เงินตึงนะแค่เงินตึง
แม่บ่กลมนึง
มันเยอะมากเลย
ผ่านเมียมันน้ำหนึ่งมาลงรถจักเทีย นอนกวาดจะเลี้ยงรถ
ก็ว่าแล้ว
เฮ้ยหวยแอนหวย
อีปอบมึงเป็นคนละบอย
เอา
มันมาเป็นบอยสิริชัยได้นี่อันนี้บอยหลานกูได้นี่
เอาบอยใช้ก่อนดิ
บอยหลานย่า
บอยหลานย่าติโตเอาโต
เป็นหยัง
เอา ท่านมันคากลัวมันปวดเดียวนี่โตมึงแซ่แพมเปิดมัน
อีปอบมึงหลานกูปวดเหี่ยวอีหลี
เงี้ยวกับ
เปิด เอา